พันธ์ ท้อใจตรงที่ว่าไอ้คนที่มันไม่มีหู ไม่มีหู มันไม่มีบทประพันธ์ บทประพันธ์ไพเราะสักเท่าไรมาอ่านให้คนที่ไม่มีหูฟังให้มันไม่ไพเราะมันไม่เป็นบทประพันธ์ เพราะหูมันไม่เป็นนักประพันธ์ ความไพเราะของการประพันธ์มันก็ไม่มีความไพเราะ ซึ่งเรียกว่า สีซอให้ควายฟัง เป่าปี่ให้แรดฟังนี่ ถ้ามันมีดนตรีที่ไหนมีความไพเราะที่ไหน ในหูของวัวหูของแรดหูของควาย ไม่สามารถจะรับความไพเราะ ทางกวีนิพนธ์ทางดนตรีทางบทประพันธ์ ที่จริงชีวิตนี้มีความไพเราะทางดนตรีทางกวีนิพนธ์ทางประพันธ์อย่างยิ่ง แต่คนโง่ๆเหล่านี้ไม่ได้สัมผัสเลย นี่ไม่ได้สัมผัสความไพเราะความงามเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายของชีวิตนี่เลย ทั้งที่บวชเป็นพระเป็นเณรเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกามันก็ไม่มีหู ที่จะยินดนตรีของพระธรรม ความไพเราะของพระนิพพาน ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลายนี่ จึงมารบเร้ากันเสียบ้างว่าถ้ายังไงยังไงก็สนใจ ปรมัตถศิลปะ กันบ้างเถิด จะช่วยให้เราได้เข้าถึงอะไร อันลึกซึ้งหรือ ลึกที่สุดเนี่ยอยู่ในชีวิตนั้นมันไม่ลึกลับถ้าลึกลับเข้าไม่เข้าถึงไม่ได้ มันเกินไปเดี๋ยวนี้มันไม่ถึงกับลึกลับแต่มันลึกซึ้ง ขอให้สนใจอย่างลงไปให้ถึงที่สุดแห่งความลึกซึ้ง ของชีวิตเข้าถึงจุดของชีวิตให้ได้ ก็เรียกว่าเราทำสำเร็จในการครองชีวิต ศิลปะแห่งการครองชีวิต สำเร็จอยู่ในการครองชีวิตการดำรงชีวิตอย่างที่เรียกว่ามีศิลปะ ไม่ใช่ศิลปะหลอกลวงไม่ใช่ artificial มันเป็น artistic ซึ่งพอฝรั่งได้ยินแล้วหูผึ่งเลย มันเป็นศิลปะ ไม่ใช่ว่าเป็นศิลปะหลอกลวง ทีนี้ก็จะพูดถึงที่ทำไมจะต้องกล่าวว่าตามทัศนะ ของชาวพุทธ ปรมัตถศิลป์แห่งการครองชีวิต และจำกัดไว้ว่าตามทัศนะของชาวพุทธ ตามทัศนะของพวกอื่นไม่มีอย่างที่ว่านี่ ต้องตามทัศนะของชาวพุทธต้องเป็นเรื่องของชาวพุทธ ต้องเป็นผู้ที่มีกำเนิดเกิดมามีการอบรมศึกษาอย่างชาวพุทธ มันจึงจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ถ้ามาอย่างนั้น มัน ไม่อาจจะเป็นไปได้ ทำไมจะต้องพูดว่าตามทัศนะแห่งชาวพุทธ ทำไมจะต้องเรียกมันว่าพุทธศิลปะ ศิลปะของชาวพุทธ ก็เพราะว่า มันเป็นสติปัญญาของชาวพุทธ สติปัญญาของพวกอื่นเป็นไปไม่ได้ มีแต่ความเชื่ออย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้มีแต่ความบึกบึนอำมหิต ด้วยสติด้วยกำลังวังชาก็เป็นไปไม่ได้ มันต้องเป็นไปด้วยสติปัญญาอันละเอียดอ่อนของชาวพุทธ นั่นเพิ่นจึงต้องจำกัดไว้ว่าตามทัศนะของชาวพุทธ หรือว่าเป็นศิลปะของชาวพุทธ เพราะมันจะเป็นสติปัญญาของชาวพุทธเท่านั้น และเพราะว่ามันเหมาะสมแก่ชาวพุทธเท่านั้นมันไม่เหมาะสมแก่พวกอื่นพูดแล้วใกล้การเอาเปรียบ มันไม่เหมาะสมแก่คนพวกอื่น ซึ่งไม่ได้อบรมมาอย่างชาวพุทธ และว่าเพราะทำได้ง่ายสำหรับชาวพุทธเท่านั้นคนอื่นทำให้ง่ายทำได้ไม่ง่าย คนอื่นยากที่จะทำได้มันทำได้ง่ายเฉพาะชาวพุทธเท่านั้น ทีนี้อยากจะพูดคำสุดท้ายว่าถ้าไม่มีเสียแล้วมันก็เสียชาติเกิดมาเป็นชาวพุทธ มันเสียชาติเกิดมาเป็นชาวพุทธถ้ามันไม่มีสิ่งนี้ เพราะเราจึงต้องมีทัศนะแห่งชาวพุทธมีศิลปะแห่งชาวพุทธมีความถูกต้องอย่างชาวพุทธ เพื่อชีวิตนี้มันเข้าถึงจุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์อย่างที่ว่ามาแล้ว สติปัญญาชาวพุทธรู้จักทำให้หมดตัวกูของกู เหมาะสมสำหรับชาวพุทธเพราะว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำได้ง่ายสำหรับชาวพุทธเพราะว่าเรา มีจุดมุ่งหมายคือจะ กำจัดกิเลสและความทุกข์ต้องการจะพัฒนาชีวิตไปในทางที่จะอยู่เหนือกิเลสและความทุกข์ หลักธรรมะในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เมื่อชาวพุทธมีหลักธรรมะอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ง่าย สำหรับชาวพุทธ ถ้ายังทำไม่ได้อีกมันก็เสียทีที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ คือเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ขอให้เราอย่าได้เสียชาติเกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา จงได้พากันสนใจในสิ่งที่เรียกว่า ปรมัตถศิลปะแห่งการครองชีวิต ตามทัศนะของชาวพุทธ ด้วยกันทุกคน วันนี้ไม่มี โอกาสที่จะพูดว่ามันเป็นอย่างไร เพราะเราจะต้องทำความเข้าใจในความหมายทั่วๆไปของคำที่เป็นหัวข้อเรื่อง ว่า ศิลปะแห่งการครองชีวิตเนี่ยเป็นชนิดที่เป็นปรมัตถะ และเป็นได้แต่ตามทัศนะของชาวพุทธ นี่คือความหมายทั่วไปของคำว่าศิลปะ ของคำว่าปรมัตถะ ของคำว่าการครองชีวิต และของคำว่าตามทัศนะของชาวพุทธ ขอฝากไว้ให้เป็นเงื่อนต้น เป็นเพียงเงื่อนต้นหรือเป็นจุดเบื้องต้นจุดตั้งต้นของท่านทั้งหลายทุกคน จงได้เอาไปคิดนึกพิจารณาดูว่ามันมีหน้าที่ที่ชาวพุทธ จะต้องเข้าถึงและใช้ศิลปะอันนี้กันหรือไม่ ถ้าเห็นด้วยก็ค่อยศึกษากันต่อไปในโอกาสอื่น เวลาสำหรับการบรรยายในวันนี้มันก็หมดแล้ว อาตมาก็จำเป็นจะต้องยุติการบรรยาย ในวันนี้ว่าจะเพียงเท่านี้เป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลาย ท่านจะได้สวดบทพระธรรม ในรูปแบบคณะสาธยาย ส่งเสริมกำลังใจของพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีความเชื่อ มีความกล้าหาญมีความเข้มแข็งในการประพฤติปฏิบัติหน้าที่ของตน เพื่อความเป็นชาวพุทธที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป